นะครับ แม่เอาไปเป็นซุดก็ได้ไอ้นี่โอ้เป็นซอย
เจ็ดจักกี่นะ
ฮะ
เจ็ดคนไว้จักกี่ลอง ไอ้ไปอยู่บ่อยลองดูเขาคือติดเขาคือโทรหากันแม่
ไว้ ไหวไปสายดอก ไปสายล่องเมืองแต่แม่
เนี่ยด้านกันอยู่ดีก็
ไหวไปสายอายุน้ำลูกกุหลาบจนกว่าว่าชีวิตจะหาไม่ บ่ได้ดิ บ่ได้ดิทีมคอนไว้เถ่าเฮามันต้องยืนหนึ่งไปใส่บ่ได้
พวกของกันนั่นก็แตกกันแล้ว ตัวมัน เรื่องนี้ก็แตกกันไอ้นั่นตั้งก็ได้
ฮะ
ก็ไอ้แม่มันไปเอานั่นไม่ได้เอาปิดเป็ดก็ได้เดี๋ยวผมจะเฮ็ดแบบนั้นล่อข้างหนึ่งล่อข้างหนึ่งติดเป็ดก็จะปิดโกดัง
เอายัง อีหยังก่อ
ติดเป็ด มันบ่พอเพราะยุ่งโกดัง
กูดังไหน
ไปแล้วมันบ่ได้โกดัง
กูดังไหน
โกดัง ที่เขาเอาไปฝากนี่แหม เขาไปแล้วก็ได้เขาปิด
เอามันเอาไปเหมือนเลยบ่แม่ ตีนเป็ดเอาไปเหมือนเลยบ่ เอา
แม่ก็มันมีแค่รอบทางเดียวเท่านั้นแม่ว่าเดี๋ยวผมจะเฮ็ดแบบมันปิดบ่ได้
สุภาพกันใส่ได้อยู่บ่
โอ้ แบบนี้ใช่
ใส่ได้บ่ สั้นล้อแม่
ก็ สามตัว
จากยานมัน เดือดอาดสิ
แต่ว่าพานี่ แต่ก็ซื้อไม่กับแปลว่าของผาเลี้ยงมันลงคอเด้อผ่านนะ
บ่เราสิไปสร้างไม้มาใส่ควันเลยนี่ มันสิมีวิธีติดแบบใดบ่ให้ผ่ามุนบ่
พานี่
ให้เขาตีตอกตาไข่มาให้บ่
แม่นครับ
เพราะว่าลงเห็นเสียบใส่ผ่ามุนหมดเลย
แม่นมันก็ต้องแต่ตีตาไก่
ตอกตาไข่ที่ทีมาเนาะ
แม่นครับ ตั้งที่ทน ไป
ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับอย่าลืมกดลิงก์เข้ามาในกลุ่มเลยนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนกปักเรียบร้อย